ไอเดียอัปเดตวันนี้นะครับจะพามาดูแผนธุรกิจสุดปังเนื่องในโอกาสครบ 10 ปีของเนื้อแท้กัน เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยว adaddict มาเล่าให้ฟังครับ เริ่มกันที่การเปิดตัวสินค้าใหม่อย่าง Angus ของเนื้อแท้ ซึ่งเป็นเนื้อสุดพรีเมียมที่พิถีพิถันตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ การเลี้ยงดูและกระบวนการผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานฮาลาลและสากล แถมยังนำเข้าไทยมาด้วยการแช่เย็นแทนการแช่แข็ง เพื่อให้เนื้อนะครับคงความสดใหม่อยู่ตลอดเวลาทำให้เนื้อมีความนุ่มและกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ และปริมาณไขมันแทรกกำลังดี รสชาติอร่อยลงตัวสุดๆไปเลย โดยทางแบรนด์นะครับจะนำเจ้าเนื้อเนี่ยไปใช้ในเครือร้านอาหารของเนื้อแท้ทั้งหมด 7 แบรนด์ 29 สาขา รวมถึงธุรกิจจำหน่ายเนื้อสดอย่างเนื้อแท้บุชเชอรี่ นอกจากนี้นะครับยังเตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์ในปี 2569 ถึง 2570 ซึ่งมีการตั้งเป้าหมายไว้ที่ 1,500 ถึง 1,800 ล้านบาท แถมจะบุกตลาดต่างประเทศอย่างมาเลเซีย อินโดนีเซีย และตะวันออกกลางอีกด้วย